วันนี้พาพี่หนวดมาเป็นพ่อค้า <laughs> พี่หนวดทำลาย <laughs> โกรกมะนาว ขายผักอยู่ตลาด อันนี้ตลาดอะไรนะ ตลาดสามพรานใช่ไหม กำลังตั้งร้านยังไม่เสร็จ คนนี้ก็มากวน กวนเลย
ซื้อมา
อูร
อะไรอะ อะไรอะ
เถ้าแก่ใหญ่วันนี้มาช่วยเถ้าแก่ใหญ่มาให้กำลังใจเฉยๆ <laughs> เถ้าแก่ใหญ่กำลังจัดผัก ร้านของเราเป็นผักอะไรคะ ผักอีสานใช่ไหม ผักลาว <laughs> อันนี้มีใบพลู เขาเรียกใบชะพลู เนี่ย
ผักนางเลิศ
อ่ะ สาวกตำกล้วย มีแบบสำเร็จ มีพริก มีมะเขือคืนบ่ หน่อไม้ก็มีนะฮะ อันนี้เขาเอิ้นผักอีหยังนี่
ผักหิน ผักกาด
หิน
ให้เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ผักกาดขม
เหมือนที่บ้านไอ้หนวดปะวะ
ขมสด มันจะเหมือน
คล้ายๆ กันน่ะ อุ้ย สะออนผักชี อยู่นู่นผักชีหายาก แทบจะงม ประมาณนี้ ของสด แกเฮาไตรโอ้ย ภาษาซีมนี่
ปลาโหลด
ปลาโหลด เออ บ้านเราเขาเรียกอะไร ปลาชลูน <laughs> ปลาซิวน้อย กวบ แมง ยังไม่ได้ใส่อะไรยังไม่หมด ในนี้ก็มีแมงกิโซนด้วย กระมอรนะคะ กระมอร ยังไม่เสร็จ ดูเอด้า เอด้าจ้า <laughs> นั่งรอ ทุกคน ปลาไหล น่าจะเป็นๆ นะเนี่ย เฮ้ย
จิตใจคนไทยได้นะ แต่อย่ามาจิตใจคนไทยไม่ได้นะ